คุณเนวินพูดถึงความภาคภูมิใจของทีมนิดนึงค่ะ
คือ
ทั้งหมดเลย ณ วันนี้
ปีแรกของความเป็น บุรีรัมย์นะครับที่เข้าสู่เส้นทางการทำสโมสรฟุตบอลอาชีพ ซึ่งเรามีทั้ง บุรีรัมย์ พี เอ และ burirampeafc เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดนี่นะครับการได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก ในลีกภูมิภาคของ ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
การเป็นที่หนึ่งของ burirampeafc เนี่ย ก็นำความภาคภูมิใจมาสู่พี่น้องแฟนบอลแม้ว่าในระดับไทยลีกเนี่ย
อืม
เราจะได้ แค่ตำแหน่งรองแชมป์แล้วก็รองแชมป์ลีกครับคือโตโยต้าครับก็ตามแต่แต่ผมคิดว่า ประสบการณ์ที่เราได้รับเนี่ย ในปี สองพันสิบ ที่ผ่านมา จะเป็นแนวทางที่ทำให้เราทำให้ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเราดีขึ้นกว่าเดิม วันนี้ผมคิดว่าคนบุรีรัมย์ภูมิใจ กับการมีสโมสรฟุตบอลอาชีพของตัวเอง
อืม
นะครับ
อืม
และเราจะภูมิใจมากกว่านี้ในสิ้นฤดูกาลปีหน้าถ้าเราได้แชมป์ ทั้งดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ไทยลีก
อืม
แล้วก็ปี สองพันสิบสอง จะเป็นปีที่เรามีดาร์บี้แมตช์บุรีรัมย์
อืม
ในไทยลีก
ไปเรื่อยๆ กลยุทธ์ในการทำทีมฟุตบอลของคุณเนวิน
คือเอาหัวใจทำ
อืม
ใส่ใจทำนะครับแล้วก็คิดว่าเด็กๆทุกคนที่อยู่ในทีมก็ได้เห็นว่า ผม แล้วก็ครอบครัวผมเนี่ยเรา
ค่ะ ทุ่มเท
ทุ่มเทให้กับฟุตบอลจริงๆนะครับ เราดู ไม่ได้ดูเฉพาะ ผู้เล่นที่เป็นซูเปอร์สตาร์เราดูทุกคนเราดูแม้กระทั่งอะคาเดมี่เด็กตัวเล็กๆเราก็ดูเราก็ใส่ใจ
อืม อืม
เราคิดว่าเขาเหมือน เหมือนน้องเหมือนลูก
อืม
ที่เราจะต้องดูแลนะครับแล้วเราก็หวังว่าคนเหล่านี้เนี่ย จะเป็นกำลังสำคัญของ ฟุตบอล ทีมชาติไทยในอนาคต
หากมีโอกาสคำถามสุดท้าย ได้มีทำทีมฟุตบอลทีมชาติ
ไม่คิด
ทำไมอะคะ
ผมไม่คิดที่จะทำ ฟุตบอลทีมชาติแล้วก็ไม่
อืม
ไม่อยากทำ นะครับอยากจะสร้างสโมสรแล้วก็สร้างทรัพยากรให้กับสมาคม
อย่างนี้ดีกว่า
แล้วอย่างนี้ดีกว่า
อืม
นะครับอยากอยู่ข้างหลังนะครับ
อืม
คือ ถามว่า จะทำอย่างไรกับฟุตบอลทีมชาติ ก็ต้องตอบว่า ผมจะทำทีมชาติเมื่อผมเห็นว่า มีบุคลากรที่พร้อม
อืม
ที่จะต่อสู้แต่ตราบใดที่เรายังมีทรัพยากร ไม่มากพอแล้วยัง เป็นอยู่ในสภาพอย่างนี้ผมเลือกที่จะทำสโมสรเพื่อสร้างทรัพยากร
อืม
ให้มากๆเพื่อเตรียมไปเติมเต็มให้กับทีมชาติในอนาคตดี